สวัสดีค่ะพี่น้องมาค่ะมาพบกับสาวสกลคนใจดีแล้วจ้ามาค่ะพี่น้องมื้อนี้ตำค่ะตำมะฮุ่งอืมมะฮุ่งอะลีมื้อนี้บ่ได้มะโนค่ะมะนุมะฮุ่งเหลืองมื้อนี้ค่ะจ้ะ มะฮุ่งแล้วก็เสิร์ฟปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกนะจ๊ะบ่ได้กินบ่ได้กินของสดมื้อนี้ค่ะปลาหมึก แล้วก็มีเบอร์กระถินค่ะ ยอดกระถินเอามาจากโซนแล้วก็ มีเบอร์มะละจ้า แล้วก็พักเลยเมื่อคืนนี้จ้ะ ถั่วเงาะถั่วเงาะนี่แหละนี่พักเลยจ้ะไอเอ็ดเนื้อย่างเมื่อคืนแล้วก็มีมะเขืออันนี้ ไปใน market ไปในเมืองบาสเนาะมีมะเขือสี่โมงอันนี้ล่ะ อืม ก็เลยว่าคือมะเขืออันนั้น อันเขาห้องอันโอมาชีนนะบอหรือว่าเป็นคือมะเขือบ้านเฮาบอสะดอกก็เลยซื้อมาเบิ่งจ้ะ มาค่ะ แล้วก็มีเส้น เป็นอัน เอ้ย เบิ่งไปเบิ่งมาแบบจะคือเส้นข้าวปุ้นเออซื้อจากร้านจีนเบิ่งไปเบิ่งมาผัด จะคืออันเส้นก๋วยเตี๋ยวจ้ะ มาค่ะพี่น้อง แล้วก็มีมะละมะละก็ซื้อมาจากร้านจีนเนอะ มะละหน่อยหนึ่งจ้ะ แต่ก็บอกเอาเสือน้ำกันเนอะยามันเสีย นะคะนี่มะละจ้ะ วางมันงามเอา วางให้มันงามก็ได้อะ วางให้สวยงามอลังการ มาค่ะ จวดจวดค่ะจวดจวดเบอร์มาละ อืม น้ำตาลแป๊บนะคะ โอ้ย ได้แหง มาเลยจ้ะใส่มือค่ะ เอาแบบเผ็ดเลยแบบสะเจอเซแต่บอได้อัน กุ้งจ้ะพี่น้อง กุ้งสดอืม เบิ่งเยอะคือเส้นข้าวปุ้นเหนียวๆนี่แหละแต่เขาเขียนว่า คือเส้นก๋วยเตี๋ยวนะนะ อืม เผ็ดโน่ค่ะ จังได้ไปนะ ไปแล้วก็มดอืมผงชูรสก็มด นั่นแหละ ก็เลยจังได้ไปค่ะพี่น้อง ของสำคัญ <laughs> เบิ่งซิมมึงมะเขือนี่เป็นอะไร คือมะเขือบ้านเฮาอยู่บ่หรือคือมะเขือเปราะอยู่บ่ อืม อืม ก็คือมะเขือเปราะได้ล่ะเนาะ อืม อืม แซ่บแซ่บแต่จะหยาบหน่อยหนึ่ง บ่เปราะไปเลย โอ้ย แบบเผ็ดแบบโนเลยมื้อนี้นะพี่น้องอืม แซ่บแซ่บ มาเด้อจ้ะ อืม แล้วก็เขาต้อง เบิ่งแคน แคนอัน ประโยคอันพาเลศผักแคนกระเตอะเสือผัด ไม้ผัดล็อกแคนเสร็จละอืม ตื่นขึ้นมากะอ้าวคือเจ็บเจ็บ ดำไปเลยนะ นั่นแหละ เพราะเขาคนขาวน้ำน่ะนะถือนางน้อยหนึ่งมันก็ซ้ำอืม อืม เพิ่งสูตรน้ำดูพี่น้อง อือหือ อืม นอนนอน อืมอืม เริ่มกินหอมละ มาละจะไม่น้อง เฮาคนหมักคมอยู่แล้วนะนะอืม อืม เอาไปเอาน้ำปลาก่อนเนาะ อืม เผ็ดละพี่น้อง ก็คืออัน เป็นจางๆ เอาคลิปนี้ไว้สำนี้นะคะเนาะขอบคุณทุกกำลังเจอเด้อค่ะเด้อ คือทอดคือเก่าเด้อจ้าบ่ได้ตอบอัน คอมเมนต์กับขอโทษขออภัยเนาะบ่มีเวลาพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกกำลังเจอนะคะขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะเด้อไปเลือกเดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะขอบคุณมีแต่ความสุขความเจริญค่ะอย่าพี่เดชด้วยกันนะคะเพื่อกำลังเจอกันนะคะคลิปนี้ไว้สำนี้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ